ทุกคนน้องอูฐของจริงของจริง มันเหมือนเราหลงมาอยู่ในดงแขกอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกแปลกๆนิดนึงทำไมปิดตาแล้วก็ผูกจุกแบบนั้นอ่ะ
Hola สวัสดีค่ะ เรามาปิดท้ายทรานสิททัวร์เมืองโดฮาประเทศกาตาร์ EP 2 ด้วยการพาไปเที่ยวตลาดนัดขึ้นชื่อของที่นี่ นั่นคือตลาด Souq Waqif ซึ่งไกด์ได้พาเราเข้าทางที่มีน้องอูฐนอนเรียงรายระเกะระกะเต็มไปหมด เพราะที่นี่มีตลาดขายอูฐ แถมร้านอาหารบางร้านยังมีเมนูอูฐตุ๋นซึ่งเป็นเมนูยอดนิยมของคนท้องถิ่นที่นี่ด้วยค่ะ
คนน้องอูฐของจริงของจริงมาเห็นของจริงในตะวันออกกลางก็เห็นที่นี่แหละค่ะ นี่ ดูใกล้ๆชัดๆกันนะทุกคนน้องอูฐ เต็มไปหมดเลยทุกคน มีอูฐทั้งนั้นเลย ทำไมเขาต้องเอาผ้ามัดไว้ด้วยล่ะ อูฐตัวนี้นอน <laughs> คอยาวเลย เต็มไปหมดเลยทุกคน ท่าทางจะเย็นนะเนี่ยเอาผ้ามาคลุมไว้ ทุกคนน้องอูฐเต็มไปหมดเลยเนี่ยนอนระเกะระกะ
ถัดจากตลาดขายอูฐไกด์พาเราเดินต่อไปที่ตลาดนกเหยี่ยว ซึ่งเหยี่ยวเนี่ยเป็นนกประจำชาติของประเทศกาตาร์ดังนั้นเหยี่ยวจึงได้รับเกียรติและมีความสำคัญกับที่นี่มากๆ ถึงขนาดมีโรงพยาบาลที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยสำหรับนกเหยี่ยวโดยเฉพาะเลยทีเดียว และสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างเราๆว่ากันว่าจะต้องมีรูปคู่ให้น้องเหยี่ยวเกาะอยู่บนแขนของเรา ถึงจะถือว่า mission complete มาถึงประเทศกาตาร์แล้วจริงๆ แต่เราไม่มีค่ะ เพราะไกด์มีเวลาให้เราชื่นชมน้องเหยี่ยวเพียงแค่1 นาทีเท่านั้น
ว้าว น้องเหยี่ยวค่ะทุกคน ทุกคน เขาบอกว่าเหยี่ยวนะคะ คือสัตว์ประจำชาติของกาตาร์นะคะ อุ้ยตัวนี้น่ารักจังเลย <laughs> ดูแต่ละตัวจะต่างกันนะคะ มีลักษณะต่างกันจริงๆคือเหมือนเขาบอกว่าเป็นธรรมเนียมนะคะ ว่าถ้ามาที่กาตาร์แล้วจะต้องถ่ายรูปกับเหยี่ยวให้ได้นะคะ แต่ว่าเรามีเวลาแค่1 นาที เขาก็เลยคงไม่ได้ถ่าย อุ้ยแต่ตัวเนี้ยดูทำไมปิดตาแล้วก็ผูกจุกแบบนั้นอ่ะ ไกด์เรียกแล้ว <laughs> ให้เวลา1 นาทีจริงๆ ก็คือร้านค้าตรงแถวนี้นะคะ นี่เมื่อกี้ที่พาเขาไปแล้วสองข้างทางนะ ก็คือจะเป็นร้านที่เกี่ยวกับเหยี่ยวจริง ๆนะคะ ก็คือสามารถแบบว่ามาถ่ายรูปกับเหยี่ยว แล้วก็มาซื้อของหรืออะไรผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเหยี่ยวได้นะคะ ถ้าใครสนใจก็มามุมนี้ได้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะข้ามฝั่งถนนไปฝั่งที่เรียกว่าตลาด Souq Waqif นะคะ เป็นตลาดที่จะทำให้เราเสียทรัพย์นั่นเองนะคะ ตลาดนี้เขาบอกว่าเป็นตลาดเก่าแก่มากกว่า100 ปี แล้วก็เป็นตลาดที่มีหนังหลายเรื่องมาถ่ายด้วยนะคะด้วยความที่เขาเป็นซอกเป็นซอยอะเนาะแล้วก็ของที่ขายที่นี่ก็จะเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวบรรยากาศของตลาดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูเดี๋ยวนี้เลยล่ะค่ะ เรากำลังจะเดินไปตลาดนะคะ ข้างทางก็จะเป็นพรม เห็นไหม เป็นพรม เขาจะตกแต่งหน้าร้าน เป็นผู้พูด นี่ข้างหน้าเราตรงนี้เป็นร้านอาหารนะทุกคน เราแล้วก็โรงแรมด้วย เราชอบลักษณะตึกของเขาอ่ะมันจะเป็นตึกแบบหินแบบเก่าๆสีขาวๆอ่ะ ไม่ได้ขาวจั๊วนะสีแบบออกน้ำตาลอ่อนๆอ่ะเราชอบลักษณะหินแบบนี้อยู่แล้ว และนี่ก็คือ บรรยากาศของตลาด Souq Waqif นะคะ ตลาดขึ้นชื่อของที่โดฮานะคะ ที่ใครมาโดฮาเราต้องแวะตลาดนี้นะคะ เพื่อมาซื้อของฝากของที่ระลึกอะไรก็แล้วแต่ เยอะแยะมากมายเลย ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่จะต้องตามไกด์อย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ไกด์เขาจะให้เวลาในการช็อปอีกทีนึง ตอนนี้ต้องตามไกด์ไปก่อนนะ แล้วดูสิคะร้าน เราชอบบรรยากาศตึก
Here we have a Qatari halwa. This is traditional Qatari sweet.
เราชอบลักษณะตึกของเขาจริงๆอ่ะดูสิ ตรงนี้น่าจะเป็นของกิน อุ้ย bird market
We gonna enter the birds market, turn left.
มี bird market ด้วยนะคะ ตลาดนก ว้าว น้องนก
Keep going, keep going.
<laughs> ไกด์บอกว่าอย่าหยุดอย่าหยุดให้เดินไป ดู มีน้องนกเต็มเลย
Keep going.
ไกด์ไม่ให้หยุดนะคะ ดูน้องนกเต็มไปหมดเลย ส่งเสียงดัง อุ้ยมีน้องกระต่ายด้วย
Souq Waqif เป็นตลาดนัดสินค้าพื้นเมืองและเป็นตลาดดั้งเดิมที่เก่าแก่ของกาตาร์ในอดีตพื้นที่บริเวณนี้เป็นที่พบปะของชาวเบดูอิน และก็เป็นสถานที่ที่คนท้องถิ่นนำสินค้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน อาคารดั้งเดิมของ Souq Waqif จะมีอายุย้อนไปได้ถึงปลายศตวรรษที่ 19 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 สร้างตามสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิมของกาตาร์แต่ในปี 2003 ตลาดเกิดไฟไหม้ ทางรัฐบาลจึงได้ทำการบูรณะตลาดครั้งใหญ่ในปี 2006 และซ่อมแซมเสร็จสิ้นในปี 2008 ถ้าใครอยากได้ของฝากจากกาตาร์ติดไม้ติดมือกลับบ้าน แนะนำให้มาที่ตลาด Souq Waqif เลยค่ะ เพราะที่นี่มีทั้งเสื้อผ้าแบบดั้งเดิม เครื่องเทศ งานหัตถกรรม งานศิลปะ และของที่ระลึก หรือจะมาเดินเล่นนั่งทานอาหารจิบกาแฟถ่ายรูปชิลๆแค่นั้นก็ได้ แต่แนะนำให้มาตอนเย็นแดดร่มลมตกแล้วนะ เพราะเป็นช่วงที่อากาศไม่ร้อนมาก และตลาดกำลังคึกคัก เราจะได้เห็นวิถีชีวิตของชาวกาตาร์อย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ
เรามาโผล่อีกด้านหนึ่งแล้วนะคะทุกคน ว้าว ด้านนี้คึกคักนะคะ มีผู้คน และด้านหน้าของเราดูตึกสวยมาก ตึกอะไรนี่ ตอนนี้ไกด์ปล่อยฟรีแล้วนะคะ มีเวลา 20 นาทีนะคะ ในการที่จะช้อปปิ้งซื้อของฝากหรือจะซื้ออะไรหรือจะเดินดูของก็ได้นะคะ เราจะใช้ช่วงเวลา 20 นาทีนี้พาทุกคนเดินชมนะคะ ว่ามีของอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ที่ตลาดนี้ตลาด Souq Waqif นะคะไปคือตลาดเขานะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะเหมือนบาร์ นั่งกินดื่มด้วยนะคะ แล้วก็อ๋อส่วนใหญ่มุมนี้จะเป็นนั่งกินดื่มเนาะ เราชอบตึกของเขาอะลักษณะตึกเขาจะเป็นขาวๆไม่ใช่ขาวสีน้ำตาลอ่อน แล้วก็เป็นสไตล์หินหิน เราชอบมาก นี่ก็จะเป็นพวกเครื่อง เขาเรียกว่าอะไรอะเนี่ยแหละแกะสลักพวกเงินอะไรทองต่างๆแล้วเราเคยเห็นอย่างนี้มาแล้ว ทุกคนดูสิบรรยากาศดีแค่ไหนนั่งลมเย็นๆวันนี้ก็นี่ก็จะเป็นขายสไตล์โคมไฟอย่างนี้เราก็ชอบ ส่วนมากของจะขายคล้ายๆกันหมดเลยนะทุกคน ตลาดเขาจัดได้กว้างขวางนะคะ ทุกคนดู ที่เดินกว้างขวางไม่เบียดเสียดคือแล้วตอนนี้ลมกำลังพัดเย็นๆสบายๆเลยแหละ วิเราเห็นอันนี้ที่เป็นสัญลักษณ์ของตลาดนี้เราเคยเห็นในรูป เดินไปเดินมามาเจอซะงั้น เนี่ยทุกคนดูตึกเขานะคะ นี่ สวยงามมากเลย ไม่ได้ซื้อของก็มาเดินดูตึกก็ยังสวยพอละ คุ้มละ นี่อันนี้ค่ะที่เราบอกว่าเราเห็นว่าเป็นสัญลักษณ์ของตลาดนี้เราเห็นรูปอยู่ อันนี้เป็นร้านอาหารนะทุกคนดูร้านอาหารในตลาดสิ ทำไมจะต้องสวยขนาดนี้ด้วย นี่มาดูอาหารของเขาในการทำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตันตูนี้เหรอ แล้วก็ห่อเหมือนโรตีเลย นี่เขาเรียกว่าตันตูนี้นะคะ beef or chicken เลือกได้นะ ทุกคนมันเหมือนเราหลงมาอยู่ในดงแขกอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแปลกๆนิดนึงเนาะว่าคนอื่นเขาก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งเราก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งเนาะคือมันก็ให้ความรู้สึกที่แปลกแปลกดีบอกไม่ถูก เอ้ยร้านนี้คนเยอะจังเลย ร้านขายชา อ๋อ ร้านขายชา เมื่อกี้ไกด์บอกว่าที่ขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือชานะนี่ Tea Time นะคะ ร้านขายชา เมื่อกี้ใครไกด์ก็เพิ่งบอกอยู่ว่าของขึ้นชื่อของที่นี่ต้องซื้อชานะคะมิน่าดูดิคนต่อแถวเยอะเลยแหละ มีเสื้อผ้าพื้นเมืองของเขาขายนะทุกคน นี่ จะมีพวกผ้าโพกศีรษะแบบที่เราเห็นกันเนาะ มีรองเท้า ตลาดผ้า นี่เราหลงมาในตลาดผ้านะเนี่ย ใช่ อันนี้ขายผ้าทั้งนั้นเลย เรากลับมาทางเดิมทุกคน เราเข้าไปตลาดที่ขายแต่เสื้อผ้าผ้าอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ใช่แนว ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากได้ เดินกลับมาทางเดิมดีกว่า เดี๋ยวเราเดินหาซื้อ magnet ดีกว่า <laughs> ต้องซื้อไว้ก่อน เดี๋ยวพอรีบๆทีไรแล้วลืมซื้อทุกที ไหนๆไม่ได้มีโอกาสมาโดฮากาตาร์ทั้งทีแล้ว ไม่รู้จะได้กลับมาซ้ำอีกเมื่อไหร่ ก็เดี๋ยวซื้อไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเลือก magnet ด้วยกันเนี่ยแถวๆนี้มีร้าน magnet หลายร้านอยู่ เดี๋ยวเราเลือกสักร้านขึ้นมาบนรถแล้วนะคะ ได้แล้ว magnet นะคะ แล้วตอนนี้รถก็พาเรานะคะ จะกลับไปส่งที่สนามบินโดฮานะคะ ก็เป็นการจบทัวร์3ชั่วโมงนะคะ ก็คือ3ชั่วโมงจริงๆ ไม่ขาดไม่เกินนะคะ ตอนนี้จริงๆก็คือประมาณ3ทุ่มเกือบ4ทุ่มแล้ว เดี๋ยวไกด์บอกว่าก็ไปถึงที่สนามบินก็พอดี4ทุ่ม3ชั่วโมงเนี่ยหลายคนจะถามว่ามันคุ้มไหม สำหรับเรานะ ถ้ามาทัวร์กลางวันหรือช่วงเช้าหรือกลางวันอะไรเนี่ย เราว่ามันจะสวยกว่านี้ แล้วพอมาดูช่วงนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็ส่วนใหญ่มันก็จะมืดๆนะ แล้วก็ ที่เปิดไฟก็จะเป็นตึกแสงสีแค่นั้นเอง ส่วนอย่างอื่นก็ไม่ได้เปิดไฟ มันก็เลยจะดูมืดๆก็ดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ แต่ละที่เป็นชะโงกทัวร์ มันก็จะได้ตรงที่ว่าได้มาดูบ้านเมืองเขาว่าเป็นแบบไหน แล้วก็ได้มาดูตึกของเขาว่าตึกเขาสวยจริงๆ ถ้ามีโอกาสจริงๆอยากจะกลับมาดูในช่วงกลางวันนะคะ ก็เอาไว้ว่าถ้ามีโอกาสครั้งหน้าก็ไม่แน่ ถ้าได้มาอีกนะ ก็จะไม่มากับทัวร์แล้วก็จะแบบว่ามาที่โดฮาพักไปเลยสักคืนหนึ่งสองคืนอะไรก็ว่ากันไปเนาะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนหรือทำกิจกรรมอะไรอย่าลืมติดตามชมให้ได้นะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้วนะ บ๊ายบาย